เจอุ้มเขาพูดกับพี่แล้ว
ถ้าเขาดูอยู่ถ้าถ้าเจอุ้มดูอยู่ครับพี่
อุ้มมันดูแน่นอนพี่มั่นใจ เมื่อกี้เพิ่งพูดโทรศัพท์กัน
ครับ
อุ้ม มาคอมเมนต์นิดหนึ่งเขาได้เชื่อว่าเธอเป็นตัวจริงปะ
อ่าชนาทิพย์กับธีราทรนะถ้าดูอยู่นะคอมเมนต์หน่อย
ชนาทิพย์นี่น่ารักมากแนะนำเลย
ครับ อ่าก็เรียบเรียบร้อยมาแน่นอนถ้าไม่มานี่คือ
พี่ถามพี่ถามว่าเจอุ้มเธอกลัวเวียดนามไหมโอ้ไม่กลัวครับพี่ บอกแน่ใจเหรอแต่ไม่เป็นเพียงความพูดในเวลาเตะจริงๆกลัวหรือเปล่า
นี่
บอกไม่ครับพี่ผมมั่นใจ
อ่า
เออ
เอาละมันแน่นอนปลายปีนี้มันแน่นอน
อะไร
เตรียมตัวเตรียมตัวนะครับพีรอรับสายเลยสัตลักษณ์นะครับเจด้วยอุ้มด้วยนะฮะรอรับสายเลย
ดีหมดเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่เราพูดไปโดยที่การันตีว่ามาแน่ใช่ไหมครับ
ไม่สองคนนั้นเขาบอกเขามาไงเจกับอุ้มเขามาแต่ศาสลักษณ์ยังไม่เคยคุยเออเขามี
อ่าคือเขายืนยันด้วยตัวเองแล้ว อ่า
friendly match หรือมีอะไรการแข่งขันเพย์ออฟช่วงนั้นนะของเกาหลีเท่าที่สืบทราบมา
ครับ
ธีราทรเข้ามาแล้วนะคะ
ธีรทรอยู่ไหนมาแล้วใช่ไหมเห็นไหมฉันคิดแล้วว่า
อ๋อธีราทรมาแล้วพูดไทยได้
พูด
อุ้มมา
นิด
ไทยได้นิด
แล้ว
หน่อย
หน่อย
อะไรนะอุ้ม
เขาบอกว่าพูดไทยได้นิดหน่อยครับ
พูดไทย
ใครอุ้มเหรอ
ใช่อู้
พูดญี่ปุ่นไม่ได้เลยเดี๋ยวต่อต้องต่อพูดญี่ปุ่นไม่ได้เลย
ครับธีราทรธีรา
ดัดจริตอุ้มแกไปขอเอ่อโค้ชแล้วก็เออ
แน่เลย เจ้าของทีมโค้ช
มาอยู่แล้วอุ้มอ่ะเออ
อ่า ธีราทรถ้าถ้า
ฉันคุยกับเขาแล้วธีรทร
เพื่อความอุ่นใจธีราทรพิมพ์มาเลยว่าไปแน่ครับ
ธีรทรบินมาเลยได้ใจคนไทยอุ้ม
อ่าพิมพ์มาเลยว่าไปแน่ครับเจอกันปลายปี